ได้คืนนั้นสัญญาผมจะโทรผมพอดีผมไม่อยู่ กรุงเทพผมประเทศไทยผมต้องบินออกวันนี้ แต่ผมจะ คิดว่าถ้าเกิดเขาทำสวยน็อกด้วย
หมายถึงทั้งคู่หรือว่าเฉพาะคนใดคนหนึ่งครับระหว่าง
ไม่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 คือแบบ
เพชรสุขุมวิท
ซูเปอร์สตาร์ที่ ONE ลุมพินีมีโอกาสมี contract มีสัญญาขึ้นไป ONE ถ้าเกิด ผมดูเพชรสุขุมวิทเขา ชกดีแล้วก็ มันสองอย่างเขาเป็นแม่ไม้มวยไทยสุดยอดจริง ๆ แล้วก็เขาใจเหมือนจะน็อก ใจจบปิดเกม เข้าใจป่ะใจปิดเกม มันไม่ใช่ใจสู้อย่างเดียว ใจปิดเกมทำไมผมให้แรมโบ้ที่โดนน็อก
ถาม
จำได้ว่าอาทิตย์ก่อนที่โดนน็อกผมให้โบนัส350,000เพราะว่าใจเขาเต็มที่3ยกเขาจะพยายาม ปิดเกม เขายังแพ้เขาอยากปิดเกม โอ้ผมมาโอ้ มันไม่ต้องจำเป็นอยู่ปิดเกมหรือว่าไม่ต้องจำเป็นอยู่ชนะนะ ที่จะได้โบนัส แค่สองโชว์แม่ไม้มวยไทยสุดยอดยอดเยี่ยม แล้วก็โชว์
ปิดเกม
อยู่มีใจปิดเกม
เพชฌฆาตใจเพชฌฆาต
ความตั้งใจ
ฮะ
ใจเพชฌฆาต
ใจเพชรฆาตโอเค right
เออ ปิดเกม
Killer Instinct
11 สัป
Killer ใช่ใช่ Killer Instinct ใช่ในภาษาอังกฤษ gameness ชื่อ gameness เหมือนกับ Killer Instinct เราต้องมี
อ่า
ครับแสดงว่า 11 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็คุณชาตรีก็เห็นนักมวยหลายๆคนอยู่ในข่ายเหมือนกันที่จะขึ้นไปวันใหญ่
ผมตอนนี้มองเพชรสุขุมวิทอยู่
อืม
ผม
Only one.
บอก ไม่มีหลายคนแต่ วันศุกร์นี้เขาจะชกใช่ไหม
ครับครับ
เขาอาจจะเป็นคนที่แรกที่ได้ contract ใน ONE ใหญ่
อือหือ
3.5 ล้านบาท
กรณีถ้าได้อะครับ
โอเค ฮะ
เกิดกรณีถ้าเพชรสุขุมวิทได้จริงๆวันนั้นเนี่ยจะให้มิชเนี่ย announce บนเวทีเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าจะมีการประกาศตามหลังอีกทีหนึ่ง
ก็อยู่ต้องดู <laughs> เข้าใจป่ะทุกคนต้องดูก่อน โอเค ทุกคนไปดูก่อน แค่ผมว่าบอกว่าตอนนี้ผมให้โบนัสน้อยอย่างเดียว350,000บาท350,000บาท
ถามเรื่องหนุ่
และสองครั้ง50,000เหรียญ
ครับโทษครับกลับมาถามเรื่อง